สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง KOOHOOSOOTAR นะครับผมวันนี้เรายังอยู่ที่บ้านสำโรงนะครับผมตำบลยางท่าแจ้งอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ อยู่อีกจุดหนึ่งนะครับผม สำหรับการซ่อมพนังกั้นน้ำตอนนี้ก็มีความคืบหน้านะครับจากเมื่อวานนี้นะเข้ามาอีกได้ประมาณ5 เมตรนะครับผมระดับน้ำนะครับก็มีการลดลง สังเกตได้จากตรงต้นยูคานะครับ ระดับน้ำก็ลดลงเนื่องจากว่ามวลน้ำเนี่ยไหลจากฝั่งของแม่น้ำชีไหลเข้ามาอีกฝั่งหนึ่ง เพิ่มมากขึ้นนะครับผมระดับน้ำก็เลยลดลงเจ้าหน้าที่กรมชลประทานก็เร่งสรรพกำลังเต็มที่นะครับผมในการปิดจุดของพนังกั้นน้ำที่ขาดไปนะครับผมสำหรับแผนการทำงานในวันนี้ เจ้าหน้าที่ได้นำเหล็กเชื่อมกับเสาไฟฟ้าเพื่อทำเป็นลักษณะของก้างปลาในการยึด ตัวตะแกรงเหล็กนะครับ ซึ่งเมื่อนำเสาไฟฟ้าและตะแกรงเหล็กหย่อนเข้าไปยังจุดที่ ซ่อมพนังกั้นน้ำจะทำให้ตะแกรงเหล็กและเสาไฟฟ้านะครับไม่ไหลไปกับสายน้ำนะครับ รถแบ็คโฮ ก็ได้นำตะแกรงเหล็กวางทั้งสองฝั่งเพื่อที่จะซ่อมแนวพนังกั้นน้ำ ให้เร็วที่สุดนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่พลนเรศพันนานะครับ เป็นวิศวกรชลประทานนะครับที่ควบคุมดูแลในเรื่องของการสร้างกำแพงหรือว่าพนังกั้นน้ำที่เป็นหินนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เรามีแผนที่จะปิดกั้นน้ำตรงนี้ยังไงครับคุณพี่
ตอนนี้นะครับก็กระแสน้ำค่อนข้างที่จะแรงนะครับ
ครับ
เราก็ เสริมความมั่นคงของไอ้ตัว ทำนบฝั่งนี้ครับให้มันแข็งแรงเพราะว่า
ครับ ครับ
ถ้ากระแสน้ำมันมาเนี่ย ถ้าเขาถมมาฝั่งนี้เนี่ยกระแสมันจะพัดเอาฝั่งนี้พังนะครับเพราะนั้น แผนของเราตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็คือเสริมไอ้ตัวฝั่งเราเนี่ยที่เรายืนอยู่เนี่ย
ครับ
ให้แข็งแรงนะครับเพื่อที่จะ
เออ
จากการทำงานการ
รับแรงกระแทกรับแรงกระแทกของน้ำฝั่งโน้นเนาะ
ทำงานมันจะเริ่มต้นมาจากฝั่งนั้นถึงจะง่ายเพราะว่าการกองวัสดุอะไรมัน
ครับ
ทำได้สะดวกวัสดุอะไรก็พร้อม
อือฮะ ครับ
แต่ฝั่งนี้ต้องแข็งแรงก่อน
อืม
ที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คือเราเสริมความแข็งแรงเพื่อที่จะรอรับแรงกระแทกของน้ำ
ครับผม
พอเราซัดลงมาเนี่ยน้ำมันก็จะเบี่ยงมาทางนี้ใช่ไหมครับทิศทางน้ำมันจะเบี่ยงนะพอมาเบี่ยงชนนี้ปุ๊บแล้วมันก็จะม้วนกลับ
ใช่ครับ ครับ
ตรงนี้
เราก็เลยจำเป็นที่ต้องทำแนวกั้นตรงนี้ให้แข็งแรงก่อน
ต้องแข็งแรงใช่ครับตรงนี้ต้องแข็งแรงแล้วทางนู้นเขาก็จะ
อ๋อ ค่อย
ทยอย โยนกล่องจากไอตัวเสาไฟฟ้าลงมานะครับ
ๆครับ และที่เห็นเสาไฟฟ้าที่ทำเป็นก้างปลานั้นแผนของเราเป็นไงครับพี่
ตรงนี้เป็น ตรงเนี้ยมัน คือทางท่าน ผู้อำนวยการโครงการก่อสร้าง สำนักงานชลประทานที่6นะครับ
ครับ
ท่านพัฒนพล ณ หนองคายเนี่ยท่านมีไอเดียนะครับ เกี่ยวกับการยึด คือเราเสริมเหล็กเข้าไปเนี่ย
ครับ
เพื่อที่จะให้มันเป็นเหมือนเป็นกากบาทเป็นแง่งเป็นอะไร
ครับ
ให้มันยึดติดกับไอตัวเคเบียนได้นะครับเราก็จะซับลงไปเพื่อให้มันเป็นฐานนะครับ
อ๋อ ครับผม ครับ
เวลาเรานึกภาพเราแทงออกมาปุ๊บพอมันลงไปกองแล้วก็ไม่รู้มันอยู่ยังไงของมันนะแต่ว่าพอเราโยนของเคเบียนไปมันก็ต้องมีตัวยึดตัวจุดตัวยึดบ้าง
ครับ ครับผมเพื่อไม่ให้มัน
พอมันยึดปุ๊บฐานมันแน่นเราก็ทยอยถม
ถูกลำน้ำทับ อ๋อครับ
เข้าไปครับนี่แนวคิดของท่าน
ครับ
แล้วเราก็ใช้ตัว ไม้พวกกอไผ่พวกอะไรเงี้ย
ครับ
ชะลอความเร็วของน้ำเพื่อที่จะให้การทำงานได้สะดวกขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับผม นะก็เอาใจช่วยนะครับขอให้
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสร็จภายในวันนี้เลยนะครับเพราะว่าพื้นที่รับน้ำฝั่งข้างหลังเราตรงนี้ฮะ
ครับ ครับ ครับ
เนาะ
ครับ
ท่านผู้ว่าแจ้งว่าน่าจะประมาณ 50,000 ไร่สำหรับพื้นที่การเกษตร
ครับ
ตอนนี้เนี่ยถ้าเราคาดการณ์แล้วเนี่ยตอนนี้น่าจะมีน้ำขังอยู่ในพื้นที่ตรงนี้น่าจะประมาณสัก เท่าไหร่แล้วครับพี่
ช่วงแรกๆก็น่าจะประมาณช่วงนั้นมัน20 ล้านตอนนี้พี่ไม่มั่นใจน่าจะค่อนข้างเยอะแล้วแหละครับ
ครับ เยอะแล้วเนาะ
มากกว่า20 ล้าน
เพราะว่าไหลต่อเนื่องมา 2-3 วันแล้วเนาะ
ครับผม ครับครับ
ก็ขอบคุณมากครับครับเป็นกำลังใจให้นะครับครับ
<laughs> ครับผมครับผมครับผมขอบคุณมากครับครับ
ครับ นั่นแหละครับก็ มีอย่างเดียวครับที่เราทำได้คือตอนนี้ให้กำลังใจกันนะครับแล้วก็ถ้า นะครับเป็นไปตามที่วางแผนไว้นะครับน่าจะปิดกั้นนะครับในส่วนของกระแสน้ำตรงนี้ได้ภายในวันนี้นะครับเพราะว่า ทางผู้อำนวยการโครงการนะครับก็ได้ให้แนวคิดแล้วก็ทีมปฏิบัติงานก็ลุยกันอย่างเต็มที่นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่าจะสามารถแล้วเสร็จภายในวันนี้ได้ไหมนะครับผม พี่ถอยออกไปเรียกเขาถอยออกไป ไอ
ผมบอกว่าเท่านี้ประมาณเท่านี้โอเคเนี่ยก็ปีสามมักหาหกคือแล้ว รถแบ็คโฮแกไม่รู้ว่า
ไม่
ก็คือว่าอย่างพวกผมที่ว่าทำงานอยู่ร่วมกันเนี่ยแม่ครูก็คือพวกผมทีมเดียวกันเนี่ยถ้ามองหน้ากันแล้วชี้หน้ากันอย่างเงี้ยบอกเราก็จะรู้เลย
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะเพราะว่าเมื่อกี้พี่เขาโทรบอกอีกคนหนึ่งซึ่งคนถอยแต่ว่าแมคโครเนี่ยไม่รู้ว่าอาจจะยังไม่ทราบด้วยครับ มันก็มีโอกาสเกิดเนาะ
ใช่มีโอกาส
งั้นต้องสื่อกันเราต้องสื่อกันอยู่เรื่อยๆ
โอ้ยเดียว เดี๋ยว พูดตรงนั้นพวกอะไรพี่
มาแล้วได้บอก
เบาเบาเลยเบาเบาเลยเบา
เขาพี่เห็นหรือเปล่า
ในระยะนั่นแหละ
เสียว
ระยะนั่นแหละเห็นได้อ่ะ
สว่าจังสิคิดฮอดซุ่มบุญเด้อบัดนี้ ซุ่มมือยาว
ห้องแนวนี้
ก็กลัวเลยวะ
นั่นนะหมายถึงอยู่ได้ซ้ำนั้น
อ่า
โอ้มีคนไม่เห็นหรอก
ถ้าเสาเข็มมันเลยลงว่าอะไรไม่เขาอย่างนี้ไม่ใช่ อันเขียวหรอกนะ
ไม่รู้ไม่
บ่เป็นยังไงผมจะได้ความไปหาทีมผมฟังนั่นกันเลย
อ๋อ เดี๋ยวได้ไปกัน
บอทีมแก้ว
แก้ว
นายจะเอาตัวนายจะเอาหินก้อนเนี่ย
เดี๋ยวจะมาที่อยู่ตรงนี้
โมเมนต์นะครับเสาไฟลอยน้ำอยู่แบบ
แม่ไปแล้วนะ ลึกได้เลย ไปว่า10 เมตร
ชุดไว้ นี่เขาลงไปมันไม่กวบหายยับยับแล้ว
โครงเรียกตรงนั้นอ่ะถ้าเราไปอัดอ่ะถ้าเราไปขยับมันถ้ามันเสียการทรงตัวก็คือมันจะสไลด์เลย ครับ แต่ดักหน้าแล้วค่อยย่ำลงใหม่ค่อยอัดลงใหม่
หมายถึงว่าเราก็วางมาข้างหน้าแล้วก็กดค่อยๆกดมันลง
ใช่ครับ
มันต้องอยู่ไหม ต่อไปเขามาเขากันนั่งรุ่นหนัก เขาขาดสายปลาแล้ว สายปลาสายปลา ของมันสายปลาอยู่แล้ว
พอมันเป็นแงนตายก่อน
ไปหนาแบบว่าแต่แม่ที่ต้องไหลกันเดี๋ยว สั่งไง
เราต้องการอยู่แบบ
ตอนนี้เรื่องกวักหินอย่างเดียวเลย ไปบุกตรงนี้เราไป เฮ้ยเกเบียนเราไม่ต้อง เรียงไหน ที่ไปเห็นความแตกต่างยัง ต้นทุนจากเดิม แป๊บเดียวเราไม่เครื่องเกเบียนนี่เรียบร้อย
เขาต้องส่งฝั่งข้างตรงนี้ไอ้ตรงนี้ได้
ก๊อฟ ก๊อฟก๊อฟ ก๊อฟฝั่งนั้นน่ะเอาเกเบียนให้ทันก๊อฟ เกเบียนต้องเยอะเลยเรียงเนี่ยไปได้แล้ว เกเบียนเยอะๆฝั่งเรานี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้พอแล้วนะ ต้องฝั่งนั้นเกเบียน มีคนเรียงอยู่ใช่ไหมเออ ไอ้ทุบลงทุบลงเลยนะ
ปลูกใส่ นั่นเลยเนาะ ปลูกเหล็กได้ไหม ดึงลงได้ไหม
แล้วเนี่ยเอาลงไปย่างไป ของ มา ผมมาสู้นะเดี๋ยวไหนกันจะให้ผมมาสู้นะ
ดัน มือดันมือดัน มา มา
ไปเลย
ได้ครับ ได้ แล้วกองงานข้ามมา
ใหญ่ๆสไลเดอร์
ใช่ เก็บว่า พอเลย
ครับก็สถานการณ์ตอนนี้นะครับการ สร้างพนังกั้นน้ำนะครับจากลำน้ำชีทะลักท่วมพื้นที่ของเกษตรกรนะครับตอนนี้เองนะครับระดับน้ำนะครับฝั่งนะฮะที่อยู่ตรงข้ามกับลำน้ำชีนะครับที่ทะลักเข้ามาเนี่ยนะครับเริ่มนิ่งแล้วนะครับเริ่มนิ่งแล้วเนื่องจากว่าเราสามารถที่จะปิดกั้นนะครับมวลน้ำที่ทะลักเข้ามาได้แล้วบางส่วนนะครับตอนนี้เองเนี่ยนะครับพื้นที่ที่ได้รับการยืนยันนะครับจากท่านผอ.นะครับผอ.กรมชลประทานที่มาบัญชาการอยู่ตรงนี้พื้นที่ที่ได้รับนะครับความ เดือดร้อนนะครับหรือว่าได้รับผลกระทบจากมวลน้ำก้อนนี้เนี่ยประมาณ 15,000 ไร่นะครับจากทั้งหมด 50,000 ไร่นะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เรารักษาไว้ได้นะครับหลังจากที่เราสู้กันมาเป็นเวลา 3-4 วันตรงนี้นะครับ เราเห็นแนวโน้มที่จะสำเร็จแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับแล้วก็ ผู้ทำงานทุกท่านนะครับ นะตอนนี้ที่ ควบคุมอย่างใกล้ชิดเลยนะครับก็จะมี วิศวกรนะครับของกรมชลประทานนะครับรวมถึงผอ.ก็อยู่บัญชาการตรงนี้นะครับผอ.กรมชลประทานก็ยัง อยู่บัญชาการตรงนี้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับขอให้จบภายในวันนี้นะครับเพื่อที่จะรักษาพื้นที่นะครับนาข้าวของเกษตรกรนะครับในอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามได้นะครับ ครับที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับเป็นพื้นที่นะครับที่น้ำเอ่อขึ้นมาจากลำน้ำชีนะครับห่างจากตรงนี้นะครับประมาณ500เมตรนะครับจะเป็นโค้งน้ำของลำน้ำชีนะครับซึ่ง เมื่อ มวลน้ำนะครับไหลแรงขึ้นมาเนี่ยนะครับโอกาสที่เอ่อขึ้นมาในพื้นที่ตรงนี้นะครับเกือบ 100% นะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะตั้งแต่ที่เรา ทราบข่าวว่าน้ำท่วมโกสุมพิสัยเนี่ยครับตรงนี้คือพื้นที่แรกที่รับน้ำเอ่อขึ้นมานะครับตอนนี้ นะระดับน้ำนะครับเริ่มชะลอลงแล้วนะครับเพราะว่าน้ำส่วนหนึ่งนะครับจะไหลตามลำน้ำชีฝั่งโน้นไปแล้วนะครับส่วนตรงนี้เองเนี่ยนะครับเราจะเห็นร่องรอยนะครับ ของน้ำที่สูง นะครับสูงขึ้นไปจากพื้นน้ำตอนนี้ประมาณสัก1 เมตรนะครับเท่าที่ประมาณด้วยสายตานะครับนี่คือปริมาณน้ำที่ลดระดับลงแล้วก็นะครับเริ่มชะลอการไหลแล้วนะแสดงว่าน้ำนะครับมวลน้ำฝั่งนี้เนี่ยเริ่มนิ่งนะครับส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับก็ยังมีการ ยังเติมในพื้นที่อยู่นะครับเพราะว่า ระดับน้ำฝั่งขวามือนะครับสูงกว่าฝั่งซ้ายมือประมาณ1 เมตรนะครับก็จะมีการ นะครับไหลลงไปสมทบกันนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับขึ้นอยู่กับว่าพนังกั้นน้ำที่เรามาดูวันนี้เนี่ยนะครับจะแล้วเสร็จ เลยหรือเปล่านะครับถ้าแล้วเสร็จภายในวันนี้นั่นหมายความว่าเราช่วยกันรักษาพื้นที่เกษตรของชาวบ้านทั้ง4ตำบลเอาไว้ได้ประมาณ 35,000 ไร่นะครับผม ครับและนี่คือ นะครับ กำลังที่จะระดมสรรพกำลังทั้งหมดนะครับมาจัดทำเคเบิลนะครับเพื่อที่จะเอาลงไปวางนะครับเป็นพนังหินนะกั้นนะครับมวลน้ำที่เราสามารถชะลอได้แล้วนะครับเกือบ 50% แล้วนะครับเหลืออีกประมาณ 50% นะครับก็จะสามารถหยุด นะครับทางน้ำตานี้ได้แล้วนะครับ สำหรับKOOHOOSOOTARเองนะครับ ก็นำทุกท่านนะครับ มาชมภาพบรรยากาศสดๆนะครับ แล้วก็ เป็นคลิปวิดีโอยังไงฝากดูคลิปนะครับ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับกับขอบพระคุณมากๆครับ